สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาอยู่กับทุยลืมบอกสโลแกนไอ้นี่ฮะสวัสดีครับพบกับรายการ Darksama Channel นะเรามาอยู่กับเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้มุมมองเปลี่ยนแล้วฮะงงกันนะสิครับโอ้โหผมได้ทำการลง mod Third Person ไว้นะครับผม Camera Third Person ก็จะเป็นมุมมองเงี้ยถือว่าใช้ได้สามารถใช้ถ่ายหนังได้ แล้วก็มุมมอง First Person แบบใหม่ฮะดูครับ เจ๋งบัลล่ะโอ้โหสุดยอดครับ เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ HEROBRINE นะครับผม อันนี้ก็จะให้เลือกคลาสนะครับผมแน่นอนนะคนอย่างผมนี่ไม่พลาดหรอก Archer อยู่แล้วแหละ กดคลิกขวานะเพื่อเลือกคลาสแล้วอันนี้ เดี๋ยวมันจะเรียกรวมตัวมันก็จะมีรอนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้เอ้ยไม่ใช่ mod นี้ครับผมที่ผมลงมาเป็นไงครับเจ๋งไหมครับ ถือว่าได้อรรถรสในการเล่นนะครับ mod ทุกไอที่ผมลงเนี่ยจะได้อรรถรสในการเล่นทั้งนั้นเลย และส่วน อันนี้ก็จะเป็น ให้กระโดดเล่นๆกันก่อนนะครับผม ซึ่ง mod ตัวนี้แบบโอ้โหทำสมจริงมาก เล่นแล้วแบบมันก็จะยากพอควรเหมือนกันนะใช่ผมลง mod อีก mod หนึ่งไว้ก็เป็น mod ที่ สุดยอดนะครับดูนะ ไม่ได้นี่ว่าต้องเป็นน้ำลึกๆฮะเดี๋ยวให้ดูแบบว่ามันสุดยอดขนาดไหนว่า mod แบบโอ้โหต้องอึ้งกันทุกคนนะครับผม มางั้นเราไป เอ้ยไม่ต้องไปหรอกรอ ตอนนี้ไอ้นี่แหละครับ มาเรียกรวมตัวละโอ้โหเนี่ย มันจะสุ่มนะว่า จะมีใครคนหนึ่งอ่ะที่จะได้เป็น ไอเนี่ย อะไรนะ จะมีใครคนหนึ่งอ่ะที่จะได้เป็น Herobrine คนหนึ่งอ่ะจะได้เป็น Herobrine อ่ะ เขา Herobrine จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราไม่สามารถมองเห็นเขาแต่เขาสามารถมองเห็นเราได้นะครับผม คือเหมือนล่องหนอ่ะ แต่มันไม่เนียนเพราะว่ามันมียาเอ้ยไม่ใช่ดิไม่รู้นะก็ไม่เนียนเหมือนกันนะไม่เนียนหรือเปล่า ไม่รู้แต่เห็นฟ้าร้องเงี้ยแล้วเราต้องดูอันเนี้ยเข็มทิศ เนี่ยโอ้โห mod นี้แบบอุ้ยนั่นไงครับนั่นไงครับ Herobrine ครับ Herobrine ไอ้ตุยผมแล้วครับโอ้ run ลืมไปว่าลง mod โอ้ย run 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 เนี่ยครับผมลง mod ไว้พิเศษเลยไหมครับเห็นกันไหมครับ no พอตายแล้วเราก็จะเป็นอย่างเงี้ย โอ้เซ็งเลยอ่ะ เซ็ง ในโลก Minecraft นั้น มีอะไรที่เราต้องรออยู่โอ้ยมุมกล้องนี้ใช้ได้นะครับเหมือนหนังเลยฮะ ประมาณเนี้ย ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ เดี๋ยวผมจะแค่ถ้าเกิดแบบนี้จบเดี๋ยวผมจะ จบคลิปเลยนะเพราะว่า เอ้ย ยังเดี๋ยวแถมให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะครั้งนี้ผมตายเร็วเกินไป นะครับผม รอนะรอ เดี๋ยวผมจะ cast ไอ้นี่ไงเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งอ่ะมันก็ดีเหมือนกันนะ นี่ไงน้ำลึกนี่ครับดูนะ mod พิเศษที่ผมลงอะไม่ใช่ mod พวกนี้ดูนะครับ ไม่ลึกนี่หว่าทุย น้องว่าน้ำลึกน้ำลึกอยู่ไหนน้ำลึกไม่มีน้ำลึกเลยเหรอ น้ำลึกๆอ่ะ ไม่ต้องสงสัยนะที่ผมไม่มีเสียงเพลงนี่ก็เพราะว่าอะไรผมเปิดเพลงไว้เองนะเพราะว่า เวลาไม่เปิดอะไรมันเงียบๆเสียงไมค์มันจะซ่าไมค์ช็อตนั่นเองอะผมเลยต้องเปิดเพลงให้มันดังไว้อะเพื่อการไมค์ช็อต ไม่ต้องสงสัยนะครับผม โอ้ยแหลกแหลก เฮ้ยน้ำลึกเปล่าวะน่าจะลึกนะ เราจะมาดูมันพิเศษกัน หลายครั้งแล้วอย่า ดูนะดูให้ดีดูให้ ไม่ต้องโอ้ย เฮ้ยเห็นตรงหน้าจอไหมฮะเนี่ยเป็น mod แบบหน้าจอฮะ ดูนะฮะดูว่า นี่เป็นไงพอลงน้ำมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบเหมือนน้ำเข้าตาประมาณนั้นนะครับผม หยอบแอะนี่ เจ๋งใช่ไหมแล้วก็ตอนที่ตาย ถ้าเกิดบางคนมองทันก็จะเห็นนะว่ามันจะมี เลือดกระเด็นใส่คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะแล้วก็ตอนตายมันจะเหมือนพวกเกม FPS ทั่วๆไปที่มันแบบจะตายแล้วหน้าจอเป็นสีแดงอะอย่างนั้นอะแล้วก็มอดนี้จะมีการ อะไรอะ ไงวะ คือจะมีผลต่อยาด้วยฮะปลายาก็จะเป็นขอบหน้าจอสีตามยานะ ประมาณนั้นแหละนะครับผมรู้สึกว่าเซิร์ฟ <laughs> ไอที่ cast ครั้งนี้รู้สึกว่ามันไม่เหมือน จะมา cast server จะเหมือน cast mod แทนนะเนี่ย รอดู เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวอุ้ยเลยผู้รอดชีวิตแค่นี้เอง โอ้ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งผมก็จะไปแล้วนะ เอ้ยไม่เอาดีกว่าครั้งนี้ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบ cast อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งต้องทำโปรเจกต์อะไรให้เคลียร์ให้หมดเลยครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ <coughs> ต้องจบเพียงเท่านี้ครับผม มุมมองดีๆครับ สำหรับวันนี้ คงต้องจบเพียงเท่านี้นะใครชอบก็กดไลค์และกด sub กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะถ้าเกิดเดี๋ยววันไหนว่างผมจะมา cast อีกนะครับลาก่อนครับทุกคนครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย วู้ฮู้